เมื่อมีบางครั้งที่ยังเสียดาย สิ่งที่มุ่งหมายไม่ได้ดังใจ คนเราก้าวเดินต่อไป ไม่ย่อท้อ เมื่อมีวันนี้ก็มีเมื่อวาน อยู่อย่างนั้นไม่น่าแปลกใจ เวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป ไม่หยุดเดิน เมื่อมีอะไรที่ยังวู่วาม เก็บคำถามนั้นไว้อีกที แล้วคิดเอาเองดีๆ อีกสักครั้ง จะมีอะไรที่จะน่ากลัว เท่ากับตัวเราคิดมากไป เฉยเฉยให้มันเป็นไป บ้างและดี ให้มันเป็นไป ทุกคนคงเข้าใจได้ ให้มันเป็นไป ทุกคนคงเข้าใจอยู่ ให้มันเป็นไปเป็นไป ให้มันเป็นไปเป็นไร เรื่องจุดหมาย จะโชคร้ายก็ไม่เสียดาย เป็นไรก็เป็นไม่เห็นเป็นไร จะมีอะไรที่จะต้องทน ถ้าหากคนเราจนจิตใจ คิดคิดแล้วค่อยเป็นไป ปล่อยไว้ตามสบายดีกว่า ให้มันเป็นไป ทุกคนคงเข้าใจ ได้ ให้มันเป็นไป ทุกคนเราเข้าใจอยู่ ให้มันเป็นไปเป็นไรเรื่องจุดหมาย จะโชคร้ายก็ไม่เสียดาย เป็นไรก็เป็นไม่เห็นเป็นไร จะมีอะไรที่จะต้องทน ถ้าหากคนเราจนจิตใจ คิดคิดแล้วค่อยเป็นไป ปล่อยไว้ตามสบายดีกว่า จะปล่อยวางเสียบ้างเป็นไร ปล่อยไว้ตามสบายดีกว่า